สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูดวงอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูดวงนำความรู้การประดิษฐ์ ของใช้ นะคะจากวัสดุเหลือใช้ เป็นที่ใส่ดินสอ นะคะอ่ะตัวอย่างนะคะ กล่องกระดาษ ประดิษฐ์เป็นที่ใส่ดินสอนะคะกระดาษกล่องกระดาษเหลือใช้ นะคะ ต่อไป ที่ใส่ดินสอจากแกนกระดาษทิชชู่นะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะครูดวงจะให้ประดิษฐ์ ที่ใส่ดินสอ จากแกนกระดาษทิชชู่มาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะ มีแกนกระดาษทิชชู่ นะคะ กระดาษลัง นะคะ กระดาษห่อของขวัญ กระดาษสี นะคะ กรรไกร ดินสอ ไม้บรรทัด นะคะ แล้วก็จะมีกาว เตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะมาดูขั้นตอนกันเลยนะคะ ขั้นแรกเราก็ใช้ไม้บรรทัดวัดขนาดของแกนกระดาษทิชชู่ เพื่อที่จะไปกำหนด ขนาดของกระดาษห่อของขวัญ ที่จะมาห่อหุ้มนะคะ ใช้ดินสอทำตำแหน่ง แล้วขีดเส้น ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ กระดาษลังก็เช่นกันนะคะวัดขนาดของกระดาษสี ให้มีขนาดโตกว่านะคะ ไว้สำหรับห่อหุ้ม ทำเป็นฐาน นะคะ ตัดกระดาษ ไปตามเส้นที่เราขีดเอาไว้ เตรียมกระดาษไว้นะคะ กระดาษห่อของขวัญก็เช่นกันนะคะ ตัดตามรอยที่เราขีดไว้ จากนั้นนะคะ ใช้ กาว ทาบางๆนะคะ วันนี้ครูจะใช้กาวแท่งด้วยนะคะ ทากาวบางๆลงบนแกนกระดาษทิชชู่ นำกระดาษห่อของขวัญนะคะ มาติด ให้ติดถึงขอบด้านล่าง แล้วส่วนข้างด้านบนก็จะมีกระดาษเหลืออยู่นะคะ ทากาวไว้ทั่วทาบางๆนะคะ อ่าอย่าให้กาวมันเป็นก้อน รูปบางๆ หุ้ม หุ้มแกนกระดาษนะคะ อ่า แล้วนะคะพอถึงขอบเราก็ทากาวอีกครั้งหนึ่งให้มันมีความแข็งแรง นะคะ จากนั้นส่วนที่เหลือด้านบน ก็ใช้กรรไกรนะคะตัด ตัดให้เป็นชิ้นเป็นเป็นริ้วเล็กๆตัดเป็นริ้วเล็กๆนะคะ ตัดทำไมตัดเพื่อที่จะ ให้เราพับนะคะส่วนที่ เราตัดนี่ค่ะไปหุ้มแกนกระดาษ นะคะ ทากาวไปด้วยทากาวบางๆพับลงไป นะคะ นักเรียนต้องมีสมาธิสักหน่อยนะคะขั้นนี้ อย่าใจร้อน ทากาวลงไป หุ้มแกนกระดาษนะคะตอนนี้ เราจะมองไม่เห็นแกนกระดาษทิชชู่นะคะ ทำแบบนี้ พักเอาไว้ตั้งเอาไว้ก่อนต่อไปนะคะ กระดาษลังก็เช่นกันที่เราจะทำเป็นฐานนะคะ เราก็ทากาว ทากาว ให้รอบๆทั้งสี่ด้านนะคะ ทาบางๆ แล้วใช้นะคะกระดาษสีที่เราตัดไว้นะลูกวางทับ ลงไป นะคะเอามือลูบ ทากาวนะคะรอบอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะให้ นะคะมีความ สวยงามคงทนทากาว พับกระดาษนะคะสีทั้งสี่ด้าน ขั้นตอนนี้ถ้านักเรียนจะใช้กาว นะคะกาวลาเท็กซ์กาวน้ำก็ได้ แต่ต้องระวังนะคะ ลูบไปทั่ว นะคะ พับกระดาษสี ให้เรียบ นะคะทั้งสี่ด้าน ขั้นตอนนี้นะคะอ่ามันจะละเอียดสักนิดนึง นะคะ ได้แล้วนักเรียนก็ วางทั้งตั้งเอาไว้นะคะ อ่า ระหว่างรอให้กาวแห้งนะคะ นักเรียนก็ เก็บวัสดุอุปกรณ์ไปพลางๆนะคะเอาแกนกระดาษทิชชู่ที่เราหุ้มไว้มาประกอบเข้าด้วยกันนะคะทากาวลงบนแกนที่เป็นรอยต่อนะคะของกระดาษ นำมาประกอบกัน ประกอบติดกับฐานด้านล่างที่เป็นกระดาษสีนะคะ จากนั้น เราก็อาจจะตกแต่งด้วยเชือก หรือ วัสดุอย่างอื่นก็ได้นะคะ ตั้งทิ้งไว้ ให้กาวแห้ง นะคะประกอบเสร็จก็ตั้งทิ้งไว้ให้กาวแห้ง นะคะ ปิดฝากาวให้เรียบร้อย นะคะ เราก็จะได้ นะคะแกนกระดาษทิชชู่ นะคะที่ทำเป็นที่ใส่ดินสอ นะคะ สามารถนำมาใส่ดินสอ อุปกรณ์การเรียน นะคะ ได้ทุกอย่าง นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครู ต้องการให้นักเรียนนะคะได้นำไปใช้นะคะปฏิบัติ เป็นที่ใส่ดินสอเอาไว้ใช้ที่บ้านนะคะไว้เก็บดินสอให้เป็นระเบียบนะคะหยิบใช้ก็ง่าย ไม่ต้องซื้ออย่างอื่นมาเป็นที่ใส่ดินสอนะคะประหยัดเงินแล้วก็นะคะจะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สำหรับวันนี้ครูดวงก็ขอฝากงานประดิษฐ์ชิ้นนี้ไว้กับนักเรียน โอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ